เมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา ณ โครงการ ห้าร้อยเก้า ภาตะวันบ้านเกาะแก้ว จังหวัดนครราชสีมา พุทธศาสนิกชนได้พร้อมใจกันมาร่วมพิธีตักบาตรพระ หนึ่งร้อยเก้า รูป ถวายเป็นพุทธบูชา เสริมสร้างความเป็นสิริมงคล ทำบุญเนื่องในเทศกาล ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ และอุทิศบุญให้กับหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว โดยมีนายคณัชชน ศรีเจริญ นายอำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา เป็นประธานฝ่ายฆราวาส อีกทั้งยังได้รับความเมตตาจากพระครูอุทุมพรคุณาทาน รองเจ้าคณะอำเภอปากช่อง เจ้าอาวาสวัดทานอุทุมพร เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ เมื่อเริ่มพิธีกรรม ได้เรียนเชิญนายวรเศรษฐ์ อัฏฐรวีวัฒน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าช้าง เป็นผู้นำกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ ก่อนที่จะได้เรียนเชิญนายธนงศักดิ์สินแสนสุข กำนันตำบลหมูสี ขึ้นกล่าวรายงาน และนายคณัชชนศรีเจริญ นายอำเภอปากช่อง เป็นประธานกล่าวเปิดงานค่ะ ลำดับถัดมาเป็นพิธีกล่าวคำถวายต่างๆ ดังนี้ นายธนงศักดิ์สินแสนสุข กำนันตำบลหมูสี พร้อมด้วยคุณภัทรพร สินแสนสุข ประธานสภาเทศบาลตำบลหมูสี เป็นตัวแทนนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ทางด้านคุณสุภาพร พดุงตันตระกูล และคุณวิรศักดิ์ พดุงตันตระกูล เป็นตัวแทนกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม หลังจากนั้นประธานบุญพิธี พร้อมด้วยท่านแขกผู้มีเกียรติ ได้น้อมถวายไทยธรรมแด่คณะสงฆ์และรับพรพระ เมื่อเสร็จสิ้นพิธีกรรม คณะสงฆ์ได้แปลแถวรับบิณฑบาต โดยพุทธศาสนิกชนในจังหวัดนครราชสีมา ได้ร่วมกันใส่บาตรด้วยความปลื้มในทานบารมี ร่วมกันทำนุบำรุง และสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา นอกจากนี้คณะกรรมการจัดงานยังได้พร้อมใจกันนำปัจจัยไทยธรรมส่วนหนึ่ง น้อมถวายแด่คณะสงฆ์ที่มาร่วมงาน และมอบให้กับโรงเรียนในตำบลหมูสี เพื่อเป็นกำลังใจ และสนับสนุนพุทธบริษัทสี่ให้เป็นหนึ่งเดียวกัน ซึ่งงานบุญครั้งนี้ นายคณัชชน ศรีเจริญ นายอำเภอปากช่อง มีความยินดีและอิ่มเอมใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่ได้มาร่วมงานตักบาตรครั้งนี้
รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็มีความ อิ่มเอมใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มาร่วมกับ พุทธศาสนิกชนนะครับ ชาว จังหวัดนครราชสีมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ของตำบลหมู่ศรีอำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมาในวันนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นงานที่ยิ่งใหญ่ เป็นงานรับศักราชที่ วันปีใหม่ที่จะมาถึงในปีนี้ด้วยนะครับก็รู้สึกปลาบปลื้มใจเป็นอย่างยิ่งครับ ในกิจกรรมวันนี้ก็เป็นการร่วมแรงร่วมใจนะครับของภาคราชการภาคเอกชนและพี่น้องประชาชนชาวตำบลหมูศรีแล้วก็ชาวจังหวัดนครราชสีมานะครับ วัตถุประสงค์ส่วนส่วนหนึ่งเนี่ยก็ทางผู้จัดโครงการเนี่ยก็จะนำ ปัจจัยบางส่วนนะครับ ในการดูแลชุมชนในการดูแล การศึกษาให้กับนักเรียนในพื้นที่ของอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาด้วยครับโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะครับและมีประโยชน์เป็นการแสดงออกถึงการสืบสานและวัฒนธรรมของชาวพุทธนะครับนอกจากนี้เนี่ยก็ยังเป็นแบบอย่างให้เด็กได้เยาวชนรุ่นหลังนะครับได้เห็นถึงแบบธรรมเนียมที่ดีงามของชาวพุทธของเรานะครับ แล้วก็อยากให้มีการจัดกิจกรรมนี้เป็นประจำทุกปีนะครับ ในโอกาสหน้าเนี่ยได้ทราบมาว่าทางคณะผู้จัดเนี่ยก็จะจัดงานยิ่งใหญ่ นะครับ เป็นการตักบาตรที่มีพระสงฆ์ที่จำนวนมากกว่านี้นะครับในพื้นที่ของอำเภอปากช่องของเราด้วยครับ
ปีนี้ก็ เป็นการจัด ทำบุญตักบาตร นะครับเป็นปีที่สองครับซึ่งเป็นมหากุศลที่ยิ่งใหญ่นะครับเพื่อ ทนุบำรุงพุทธศาสนาแล้วก็ ส่งเสริมให้เยาวชนนะครับให้มีความรักชาติศาสนานะครับแล้วก็ ส่วนหนึ่งก็นำ สิ่งของปัจจัยนะครับมอบให้กับโรงเรียน ในตำบลหมูศรีแล้วก็ให้ไปทางวัดตำบลหมูศรีนะครับเพื่อไปดูแลผู้ยากไร้แล้วก็เด็กยากไร้นะครับได้มี ไปใช้นะครับแล้วก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับว่าหมูศรีเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับ ให้ บุคคลทั่วไปได้รู้จักตำบลหมูศรีนะครับได้มาทำให้ รีสอร์ทนะครับที่พักที่ไรได้ได้มีรายได้นะครับส่งเสริมการท่องเที่ยวครับครับผมก็รู้สึกปลื้มครับประมาณนี้มันเหมือนเราทำบุญ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เพิ่ง เป็นครั้งแรกนานๆครั้งครับที่ที่เราจะได้ทำบุญตักบาตรกับพระประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบแปดรูปก็น่าจะเป็นที่แรกในอำเภอปากช่องนะครับก็เป็นสิ่งที่ เป็นยุนที่ยิ่งใหญ่นะครับสำหรับชาวตำบลหมูศรีและชาวอำเภอปากช่องครับผม
มีความยินดีครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้มีโอกาสมาร่วม งานกับทางคุณสุมาลี ก็ต้องเรียนว่าประทับใจนะครับสำหรับสิ่งที่ได้เห็น รวมทั้งบรรยากาศและความร่วมมือร่วมใจของพวกเราทุกท่าน ก็ถือว่าเป็นงานบุญที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็เป็นการสืบสาน วัฒนธรรมของพุทธศาสนาของเราเห็นทั้งความร่วมมือร่วมใจแล้วก็เป็นงานบุญที่เกิดจากความศรัทธาของพวกเรา ผมเชื่อว่าความศรัทธาเป็นสิ่งสำคัญนะครับตราบใดที่เรายังมีศรัทธา นั่นหมายถึงโอกาสของเรา ในการรักษาพุทธศาสนาไว้ จะเป็นเรื่องที่สืบทอดต่อไปครับ